ครับสวัสดีครับวันนี้เกษตรวิถีชาวบ้านนะครับก็จะมาทำน้ำหมักอีกชนิดหนึ่งนะคือ น้ำหมัก เปลือกมะละกอนะครับเราซื้อมะละกอมาทุกวันนะครับ ของเหลือใช้คือเปลือกครับเราก็ทิ้งนะครับ ทิ้งเราไม่มีประโยชน์แต่วันนี้เราจะมาทำประโยชน์จากเขานะครับโดยการใช้ น้ำหมักเปลือกมะละกอ ส่วนผสมก็ไม่ยากครับก็มี กากน้ำตาลนะครับ การนั้นก็จะใช้ปริมาณ ประมาณ1ถ้วยนะครับ1ถ้วยตวงเพราะว่าเรามีเปลือกมะละกอแค่นี้นะครับเสร็จแล้ว ส่วนหนึ่งคือเป็นน้ำซาวข้าวนะครับเดี๋ยวเราเอามาเป็นส่วนผสมกันนะครับก็ เราก็น้ำซาวข้าวก็เป็นน้ำซาวข้าวที่เรารับประทานทุกวันอยู่แล้วครับเราหุงข้าวทุกวันน้ำซาวข้าวก็จะเหลือทิ้งนะครับแต่ว่าเรานำมาใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ใช้น้ำซาวข้าวมาสัก นะครับ2แก้ว3แก้วครับประมาณสัก3แก้วอันนี้ก็เป็นการทดลองทำนะครับทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับว่าดูที่ว่าเป็นไงบ้างนะครับใช้ น้ำซาวข้าว3แก้วนะครับ แล้วก็กากน้ำตาล นะครับ กากน้ำตาลก็ใช้ ประมาณ1แก้วตวงนะครับนะครับถ้าไม่มีกากน้ำตาลก็ใช้ น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับ นะครับ อันนี้เราจะทำ2สูตรให้ท่านชมนะครับสูตรแรกก็ใช้กากน้ำตาลก่อนนะครับ สูตรที่2นะครับก็จะใช้ น้ำตาลทรายแดง ดูที่ว่าจะมีประสิทธิภาพเหมือนกันต่างกันอย่างไรบ้างนะครับนะครับ เราคนนะครับ นะครับ นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ เปลือกมะละกอครับใส่ลงไปเลยครับใส่ลงไปครับ นะครับ เราคนให้ทั่วนะครับคนให้ทั่ว เราซื้อมะละกอมาทานวันนี้ปอกแค่3ลูกนะครับก็ได้เปลือกมาประมาณนี้นะครับ นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับเสร็จแล้ว ครับตอนนี้1สัปดาห์ผ่านไปแล้วครับน้ำหมักเปลือก มะละกอ ที่เราได้รับประทานเนื้อแล้วเราก็ปอกเปลือก ปกติเราก็จะทิ้งนะครับแต่ว่า ตอนนี้เราจะนำเข้ามาทำประโยชน์โดยการทำมาเป็นน้ำหมักนะครับเพื่อเอาไว้ใช้ รดต้นพืช นะครับ ส่วนหนึ่งเราก็เก็บไว้เป็น หัวเชื้อในการทำปุ๋ยหมักต่อไปนะครับ ก็อันนี้เราก็จะมากองเอาน้ำออกนะครับกองเอาเศษ เปลือกออกนะครับ นะครับ แล้วกองใส่ถังไว้นะครับก่อนที่เราจะไปกองใส่ ในภาชนะต่อไปในขวดต่อไปนะครับก็กองครับ เอาเฉพาะ น้ำลงไปนะครับ นะครับ ก็เปลือก มะละกอนะครับ ปกติเราก็จะทิ้งแต่ว่านี้เราจะนำมา ทำประโยชน์ด้วยการ ใช้ เป็นน้ำหมักมาเป็นหัวเชื้อนะครับ ซึ่ง เราก็ได้ใช้ในส่วนที่เป็นกากน้ำตาล อันนี้ก็กากน้ำตาลก็เยอะอยู่นะครับ เราก็เอามา ต่อยอดนะครับ อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับ นะครับ ส่วนเปลือกที่เหลือนะครับ เรายังไม่ทิ้งก็เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักต่อไปนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมากรองน้ำหมักนะครับ น้ำหมักเปลือกมะละกอนะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็เป็นเดี๋ยวเราเอาไปทำเป็นหัวเชื้อต่อไปนะครับ เราเอามากรอกใส่ขวดโหลนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะมากรอกใส่ขวดเก็บไว้ครับ เอาไว้ใช้ในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปผสมน้ำนะครับรดต้นไม้ได้ แต่ว่าอันนี้ เรายังไม่รดนะครับ เรามากรอกเก็บไว้ก่อนนะครับ กรอกใส่ขวดเก็บไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าค่อนข้างเข้มข้นนะครับ สามารถนำมาทำเป็นหัวเชื้อได้นะครับ หัวเชื้อกากน้ำตาลได้เลยนะครับ นะครับ ครับ เห็นไหม เข้มข้นมากนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ทำเป็นหัวเชื้อนะครับเป็นน้ำหมักสำหรับในการทำปุ๋ยตัวอื่นต่อไปนะครับ อันนี้คือน้ำหมักจากเปลือกมะละกอนะครับ ของที่เหลือใช้เรานำมาทำให้เป็นประโยชน์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ